อืม
อันนี้ผู้จัดสองคนมีพี่และอ้อยมังโก้นะคะ
ครับ ถึง สวิตเซอร์แลนด์ครับ เอ้ย ถึงฟินแลนด์แล้ว โอเค
ถ่ายเพื่อนหน่อยสิถ่ายเพื่อน
เพื่อนก็อยากถ่ายใจมา
เอาไหนๆก็มา
ไหนๆก็มาแล้วให้เพื่อนหน่อย
เต้ยเดี๋ยวเราต้องมีซิกแซกกันหน่อยนะ
อ่า
บอกเขาจะมีรางวัลให้
ตาหยับอีก นี่ผู้ที่พาเรามาฟินแลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจะกลับเขาจะกลับโนเวย์วันนี้
อ๋อ
อย่าลืมนะจ๊ะสาวๆเย็นนี้เด้อการแล้วครูเต้ยนะจ๊ะเรามารับที่สนามบินเด้อ
<laughs> แล้วก็เดินทางเขาก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วบินไปโนเวย์ต่อ
โอเค บ๊ายบายครับพี่ โอ้
ตามมาตามมาดูค่ะเนี่ยโอ้โหใจ
สุดยอดสวีเดน
ตามมาดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับตามมาตามมา
สุดยอด
สวีเดนไกลไหมพี่ สวีเดนไกลไหม
ประเทศใกล้ๆกัน
อืม
นั่งเครื่อง
นั่งเครื่องมา เย้ใจถึงมาก
ใจถึงมากดูสิคะ เอฟ ซี ครูเต้ยมาจากสวีเดน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ
เจอกันตอนเย็นครับ
นะจ๊ะเจอกันตอน
อ่า
ไปพักที่ไหน
ไปขอบคุณครับแซ่บครับ สุดยอด เจอกันครับ
เย็นนั่นแหละให้ใครเอาไปส่งก็ได้
<laughs> รถเราอยู่ซ้ายมือไหมคุณเต้ย นะครับโอเค
พ่อคนโบไว้แล้วตอนนี้
ของคอหนาวมาก กำลังจะเข้าโรงแรมไปซาวทุกคน เข้าโรงแรมก่อนแล้วค่อยไปซาวนะครับวันนี้อยู่ฟินแลนด์
Hän on suuri tähti.
กำลังเขียนข่าวต่างประเทศครับ
Ihan oikein suuri, koska kaikki tunnee hänellä.
Yeah. You are a big star.
On, on.
Yeah.
ที่บอกว่าเราค่อนข้างเป็นมีชื่อเสียงที่เมืองไทยคนรู้จักเยอะทั้ง
ตอนนี้อยู่ที่พักครับกำลังจะไปซาวตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผม สี่โมงครึ่งอยู่โรงแรม จะไปที่อพอลโลนะครับ ไปผับ
ก็ยัง
มันเป็นแถวช้อปปิ้ง
มือเท่ากันอยู่นี่อีกมือหนึ่งครับ
บอไปตีห้าครับ
ไปคืนนี้ที่ห้า
ใช่ เราจะไปคืนนี้ตีห้า
ดีแล้วเหรอ
<laughs> ดีนะยังได้ไปตีห้า
แต่ว่าแต่ว่าเราเดินทางด้วยรถใช่ไหม
ใช่ เครื่องบินครับเครื่องบิน
เราขึ้นบิน
ยังโชคดีอยู่ แต่ว่าวันสุดท้ายไปเยอรมันเครื่องบิน อย่างน้อยก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้า
ได้ออกตีห้า มื้อนี้ออกตีสี่
งานหนึ่ง
อีกงานหนึ่งจะได้กลับไทยแล้ว
เอ
เอ้
อ
ย
คิดฮอดบ้านบักคักเลย
คิดฮอดบ่เออ
คิดฮอดบ้าน
คำว่าบ้านบ่แม่นหมายถึงแบบบ้านแท้ๆเดะ หมายถึงว่าแค่กลับเมืองไทยอะ
เออ หมายถึงกลับเมืองไทย
เออ แม่นอยู่ อยู่นี่มันบรรยากาศดีอยู่ แต่มันก็บ่ อยู่ใดมันก็บ่คือบ้านเรา
ใช้ชีวิตลำบาก
ลำบาก จะกินก็
บ้านดีสุดแล้ว
เออ กว่าสิมีเงินซื้อกินก็ต้องท่าทิปจากลูกค้า
มันมันมันใช้ชีวิตแบบไปคนเดียวบ่ได้นะครับอยู่นี่
ใช่ มันไม่ใช่ภาษาที่เราชำนาญด้วย
ช่วยอยู่ไทย
แม่น
ไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนเลยเรากำลังอยากกลับบ้าน
ฮะ คนบ่อยากเมือเรือน ตายแล้ว ไออพอลโลพี่
ไปเริ่มเลยตรงนี้เดี๋ยวป้าจะขึ้นไปหาน้อง
ได้
จะไปตาตอนนี้เหรอ
ใช่ ผมว่าจะเข้าไปตั้งของรอกลัวมันเวลามันเบียดกันครับ มันเป็นยังไง
นี่นัดพี่ยาน้องยากับพี่ศักดิ์ลงมาหนูเห็นใช่ไหม
ครับ
หัวเลี้ยวหัวมุมข้ามตรงนี้ลูกหัวมุมนี้เลยหนูไม่ต้องข้ามถนนนะหัวมุมนี้แล้วก็อ้อมเลย
โอเคครับ พอมุมนี้ อ้อม โอเค ได้ครับพี่อ้อย
แต่ถ้าเดินทะลุข้างในก็ได้มันสะดวก
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ครับ อุ้ยกระพริบแล้ว
รถไฟซะด้วย
ออกตามที่เขาว่าดีกว่า เยอะอย่างที่
ว่าอยู่นี่เจริญขนาดนี้
เจริญ รถไฟเขาคือเทอ่ะ ใส่สลิงอ่ะ
แล่นผ่านเดียว
เออ
ผ่านเมืองเลย
เออ จบจบไป ไม่ต้องมีกลัวติดไฟแดง อยู่นี่มีหมอกแล้วเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ มีเขาเอ่ยไว้อย่างว่าควันออกจากปากเขาเอ่ยไว้อย่างก็ควันนี่แหละเนาะ
อาย
อาย ภาษาอีสานเอิ้นว่าอาย
อาย
ไม่ใช่เขินนะครับ ไม่ใช่ดวงตา อาย
เช็คเช็ค ว่าอายเป็นคนบ่ดี ดูฟังวิธีทำเป็นตัวก็จอยลี
นี่พี่ดีเจศักดิ์ลงแล้ว นี่ bye bye เออสวัสดีครับ อ่ะ give me five ใช่ใช่คนจริงใจ สู้ นี่กำลังทยอยมามัสมั่นไก่
ไม่ได้บวกก็คูณเลยครับ
มันทอดมันปลากาย ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ นี่วันนี้มาซาว มาซาวดีไอเราพัง interface เราพัง
แมนเดียววันแล้วคือไป
สุดยอด กำลังซาว
ผมฟังมันคือบอกว่า
อ่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ต้องให้เขาปิด พี เอ ก่อนไหม
เฮ้ยโย
บอก
เช็ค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 อ่ะ
บอกให้เขาปิด พี เอ ก่อนไหมโอเค
โอเคเช็คเช็คเช็คฮู้
มาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เขาฟังรู้เรื่อง
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้
มามาลงวงไปดูกันชมเราไปดูกันชาบ้า
นี่พี่เขามีเครื่องตัวช่วย
เธอ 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 What do, what do Can I lay by your side And it's you.
หรือก็มีใจ หากเจ้าเขาเอาไปหูอยู่ อายเป็นคนบ่รอเขา ไม่ได้บอกเจ้าไปกินยังรอใจ เอาจอเฝ้าเบิ่งแม่เบิ่งเจ้าไปกับเขา บ่อยากกินข้าวเขาผู้บอก ช่วยกัน one two three go. สิ่งที่ใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าอายรูปหล่อคือเขาหาใจบอก ไอ้สิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า
มา
หากได้ฟังเพลงนี้ เข้ามาน้อง ของอายคือเจ้า หากเจ้าไป หากเจ้าไออยู่บ่ได้ เจ้า หากเจ้าไออยู่บ่ได้ เจ้า
My friend จะไม่ได้เจอกันแล้ว
Hi my friend
ครับ มาเดี๋ยวตามถ่ายให้
เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นาเดียนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องลูกๆทุกคนนะ
เจอกันครับแม่ครับเจอกัน
อ่
เจอกันด้วยนะ
ประเทศไทย
าอาจจะมือหน่อยแต่สุดยอดคร
ต้องการเจอที่ไทยอ่ะ
อย่าลืมกัอดลูกไปผมเลย
บ อย่าลืม
อืมเด็กสวีเดนชอบกอดกัน
อ่ากอดกอดกอดกัน เออ
มา
กอด
อืม
เจอกันเจอกันเจอกัน
มือด้วยก่อน
ไม่กอดเรื่องอะไร
ลูกลูกแม่ต้องเป็นโปรดิวเซอร์ให้ผมนะอย่าลืมอย่าลืมบอกเลย
อ่า
ไปเคลียร์
นะ จัสตินผมผม
น้องรออยู่น้องรออยู่
ใช่ผมจำชื่อได้จัสติน
บายบาย โอเค